เฮ้ย
เจ้าไปเอาเลามาแต่ไส ทรงบ้านนอก เคยมาบ่ว่าบ้านร้านหรูหรูจั่งซี้ เมนูภาษาอังกฤษนี่อ่านออกบ่บุ ซักสั่งเป็นบ่บุ เออ ก็ช่างดอก เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็มาให้ดอก
มึงดูถูกกูแม่นบ่หืมเจอเดี๋ยวเจอ เอานี่
อ้าย อันนี้มันชื่อร้าน
เอา เออรู้จักอยู่ดอก สั่นก็เอานี่สั่นนี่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 
อันนี้มันหมวดหมู่มัน บ่แม่นเมนู หมวดหมู่
เพราะแต่มันมันยาก เพราะฉะนั้นเอานมชมพูก็ได้นี่ใส่ลูกจากใส่ลูกจากหลายๆ